สวัสดีครับ พอดี สุดหล่อเที่ยงธรรมผู้จัดการบริษัทเที่ยงธรรมมาแล้วครับ มาแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหยังครับ แบกไม้ลงนะครับ
ค่ารถค่าเอามา
บ่ต้องห่วงผมหรอก
มาว่าก่อน
นี่ เท้าคำจ่านะครับ มาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้สามโมงเกือบสี่โมง
เสาเฮ
ผสมปูนปุ๊บนี่ก็กินข้าวเที่ยงพอดีครับ ตามคอนเซปต์ เที่ยงธรรมทำไม่เที่ยง
ทำไม่ทำ
ตัวนี้ก็เอาไว้ทั้งพี่ก็ได้เนาะไม่หมอนาย
ครับ
เออเอาไว้ทั้งพี่สามมัดเนาะ สองมัดสามมัดนี่
เอาลงนี้เลยแล้วจะโจบไป
อ่า
ก็นาเนาะอย่าง เอส ซี จี นี่เนาะ เอส ซีจี
ซื้ออยู่โกบอนได้ครับนี่ครับ
บอก
อืม
แม่นอยู่ของยี่ห้อป๋า
เฮ้ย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 ปุ้ยเอาเอา
เอาลงนี้แหละนี่
เอา เอาเอาเข้าไป ขยันทำการเกษตรเอาเอาเอาโอ้ย เออดูครับดูครับ
ดูหน้าจะโทรไปวาน
ลูกใครครับ ฝากถึงหนูนาด้วยนะครับ ถ้าท่านจะคิด
ปลาเอา
ถ้ารอดก็ถือว่าสุดยอดแล้วต้นไม้ต้นนี้ครับเอาเอา
ปลา
เอา
ปลาเอาก้างให้ หมาหนูบอกเรา
บ้า ค่อยบ่ได้เคยกินนั่นปลาจากเทื่อ ไม่นี่ มองหน้าอีกมองหน้าอีก มองหน้าอีก
การเกษตรขนาดบ่
หื
ทำการเกษตร
มันมัน
กำลังทำการเกษตรนะครับนี่คือ หมา พันธุ์ดีครับหมาการเกษตรนะครับแล้วมาดูคนการเกษตรนะครับ
สามสิบเลย
อัสดงเที่ยงธรรม ผู้จัดการบริษัทเที่ยงธรรมนะครับ เศร้าเกี่ยวเกี่ยวแล้วเราบ่เข้าบ่
ครับเกี่ยวแล้วเหรอมื้อนี้ก็เกี่ยวอีกทงนึง
ท่งใดครับ
ทง
พวกยังไง
ทงยังใหญ่
แต่ว่า
ทีมสุดเก่าวะ
บ่ผมเอารถเกี่ยวเลยครับ
เอาเอารถเกี่ยวเลยนึกว่าอัน
แต่บ่เห็นบ่เห็นกกยางใหญ่เลยล่ะเห็นกระตอมันเดี๋ยวนี้
สุดเก่า นึกว่าเอา อัน บรรดาเมียเมียเจ้ามาเกี่ยว
มัน อีดูเขาครับ
ป้าเพิ่นเอายังไป
ฮ้อนเนาะ
สะดวายยังไง
หื
ยังไงน่ะ
โอ้เราเอาลงมาจากเทิงหมดเลย
โยนลงมา
เออ เก็บเก็บให้เราเลยเด้อมาแล้วเด้อ
มันก็เก็บแล้ว เสื้อมันก็ตกใส่
ตกใส่ เนาะเออไม่ยังไปงัดยังอะนะ
หาคีบปะ
โยไปดึงให้ได้เดี๋ยวนี้ ป๊าดมึงนู้ผู้ขับ มาแต่กระโตครับเหตุงานก็ได้โอ้ ผมละเมื่อยแกะเอาเอาเอาทรายไฟเนาะนะครับโอ้มันสิดีดเนาะแล้วยังเอาออกเนาะ
มันยังเอาลงมาก่อนหนูนะเอ้ย
อืมอืม
พี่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 
อ๋อเพิ่นคือหมัดขัดแท้
เส้นเท่าไรเนี่ย
จักมันอยู่ในบินนะ ซื้อมาตะโกบอนคอยเห็นคอยซื้อบองเก่าบองเดียวเลย
นั้นผมเอาเอามาขายเออ เล็ก
อืม
ผู้ใดนาสมผู้ใดสิบสองมิลอยู่เด้อ
อืม
แผ่นตะชั่งแผ่นพื้นตะชั่ง
ปิดจับดีไหมเอาเข้าจับดีไหมเครื่องมือนะ
อ๋อติ หล่อนออกมาหรือปะ
บอ บ่ต้องมายุ่ง เหตุงานเจ้าหามัน
เสื้อ
กะไร มันเดือสามนี้เล็กน้อยซื้อผมเอาเล็กผมมาขายให้
มีอึดแล้วคืนนี้เสือเนาะ
โอ้ย คำคอยฟังเสื้อสุเจ้าหาบัดนี้นะ
บ่แล้ว
คอยเป็นลิง
ป่านนี้ฮะ
เออบัดนี้หาอีหลี เอาไปไว้ผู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 ้เอาไปทิ่มไว้ผู้ก็ได้ผู้ผู้
จะตัดอยู่นะ
ตัดในใดลุมคุดที่เพชรหลังคานะมันแล้วนะ
เออจะตัด แผ่นตั้งจะตัดไว้
เออ มันบ่มีเวลาตัดดอกเจ้าคอยเบิ่งฮะ มันเฮ็ดงานอยู่สามคนครึ่งเดี๋ยวนี้นะ มาสี่คนก็ได้
เอานี่ว่าสายไฟอ่ะ
เอาแล้วมาโอ้ย
หลายบาทได้บ่
บ่แล้วอันไว้มัดหัดของ
ยังเอาไป
ปอหมวกคุณหนูนาได้นี่
ยังสิได้ไปซื้ออยู่ โอ้มาน้อยเออเอาเก็บขึ้นมาให้สูงๆให้เราเนี่ย หมวกเอาเจ้าใส่มึงนู้ใส่มึงนู้
โอ้ยใส่
ใส่เลย
คอยกระโดนเท่านั้นเอาหมวกคอยไปใส่
บ่โดนบ่โดน โอ้ยเราอ่ะนะบ่อย่างนั้น
ฮะ
ใส่เบิ่งคอยอยากเบิ่งนะ
เจ้าเป็นพยานเด้อ
เออค่อยนี่ให้เจ้าใส่
น้ำยางแตกปะ
จักแล้วมันมีน่ะล้มน่ะมา ใส่เบิ่งดู ปอ คือเนาะ
โอ้ยบ่เห็น
บ่เห็น คือคนมาจากเม็กซิโกอัน ออสเตรเลียวังไวมาเพิ่นอ๋อ
มีขายเนาะหมวกขึ้น
เจ้ามีเสื้อเป็นคนทางอันยุโรปบ่
ครับนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะเพราะหน้าทางดังคม บ่แม่นมันไปเอาเสื้อเขาบ่ ตอนไปตีมวยนะ นี่ก็มาแล้วนะครับช่างเที่ยงธรรมเที่ยงธรรมคอนสตรักชั่นหรือเที่ยงธรรมการช่างนะครับ
ความลืมเหรอ
เครื่องเอาเรือไปใส่แล้วไป
จะไปอันนั้นมันจะมันเป็นไป
ฮะ เครื่อง
พูนพูนเครื่อง ผูกมาแล้วพูน
เครื่องปั่นไฟอะไร
นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟ้า